สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบมจบัตรกรุงไทยหรือ KTC นะครับ ข้อมูลก็มาจากทาง KTC เขาเปิดเผยเองเลย
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลตรงจากบริษัทเลยนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า สถานการณ์เงิน ประสิทธิภาพการดำเนินงาน แล้วก็ทิศทางข้างหน้าของเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ โดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยที่เขาโปรยหัวมาว่ายังเดินหน้าได้มั่นคง เติบโตได้ดีกว่าอุตสาหกรรม ก็น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจว่าทำได้ยังไง
งั้นเริ่มที่ภาพรวมกำไรก่อนเลยครับ ตัวเลข คิว สาม เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ กำไรสุทธิรวมของกลุ่มบริษัทนะคะ คิว สาม หกแปด อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท โตขึ้นนิดหน่อยค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน
อืม หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าดูเฉพาะของ KTC เองนะคะ ไม่รวมบริษัทลูก กำไรเขาอยู่ที่ สองพันหกสิบห้า ล้านบาท อันนี้โต แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ เฉพาะกิจการโตดีกว่าเยอะเลยนะครับ และถ้ามอง เก้า เดือนล่ะครับ
เก้า เดือน กำไรสุทธิรวมก็โต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็น ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาท ส่วนเฉพาะ KTC ก็โต สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์เป็น ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะ
ตัวเลขเฉพาะกิจการโตดีกว่างบรวมตลอดเลยนะครับ มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือปัจจัยหลักคืออะไรครับ
คือถ้าดูรายได้รวมใน คิว สาม นะคะ มันค่อนข้างทรงตัว อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ล้าน โตแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เอง หลักๆ ก็มาจากรายได้ดอกเบี้ยตามพอร์ตสินเชื่อ กับยอดใช้จ่ายบัตรที่ยังสูง
รายได้ทรงตัว
แต่ค่ะ แต่จุดสำคัญคือฝั่งค่าใช้จ่ายรวมที่ลดลง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือ สี่พันสามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
อ๋อ ค่าใช้จ่ายลดลงนี่เองที่เป็นตัวช่วยสำคัญ แล้วอะไรทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงได้ครับ
หลักๆ เลยคือการตั้งสำรองหนี้ศูนย์หรือ อี ซี แอล นะคะ ที่ลดลงสะท้อนว่าเขาบริหารคุณภาพหนี้ได้ดีขึ้นค่ะ บวกกับค่าใช้จ่ายทางการเงิน หรือก็คือดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงด้วย จากการบริหารจัดการเงินกู้ที่ดี
เข้าใจครับ แต่เหมือนจะมีข้อสังเกตเรื่อง cost to income ratio หรือสัดส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ที่ขยับขึ้นนิดหนึ่งจาก สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้มันดูขัดขัดๆกับค่าใช้จ่ายรวมที่ลดลงหรือเปล่าครับ
อืม เป็นจุดที่น่าสนใจค่ะ คือค่าใช้จ่ายรวมที่ลดเนี่ย มันมาจาก อี ซี แอล กับดอกเบี้ยจ่ายเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ
อื่นพวกค่าการตลาด ค่าบริหารจัดการ อาจจะเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่สูงกว่ารายได้ที่ทรงตัวเล็กน้อยค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่โดยรวมยังถือว่าคุมได้ดีมากนะคะ ไม่ได้น่ากังวลอะไรค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นมาดูที่หัวใจสำคัญเลย พอร์ตสินเชื่อ ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ สิ้น คิว สาม
พอร์ตสินเชื่อรวมนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาท อันนี้ขยายตัวแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองค่ะ เทียบกับปีก่อน
โห ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าโตช้าลงเยอะเหมือนกันนะครับ เทียบกับเป้าทั้งปีที่เขาตั้งไว้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเห็นผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวค่อนข้างชัดเจนขึ้น
แล้วถ้าเจาะลึกลงไปในแต่ละประเภทล่ะครับ
ค่ะ พอร์ตใหญ่สุดบัตรเครดิต ประมาณ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้าน โตแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนสินเชื่อบุคคลที่รวม KTC พี่เบิ้มด้วยนะคะ ประมาณ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้าน อันนี้ยังโตได้ดีกว่าหน่อยที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
สินเชื่อบุคคลยังพอไปได้
ค่ะ แต่ที่ลดลงชัดๆเลยคือพอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อค่ะ หดไปเกือบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาท
อ้อ เช่าซื้อนี่ก็ตามแผนที่เขาหยุดปล่อยไปแล้วตั้งแต่ปีก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ก็คือทยอยดูแลพอร์ตเก่าไป ไม่ได้เน้นขยายแล้ว แต่มีประเด็นหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต
ใช่เลย ผมกำลังจะถามเรื่องนี้พอดี เห็นว่า KTC ทำได้ดีกว่าตลาดเยอะเลย
ใช่ค่ะ ดีมากๆเลยในช่วง เก้า เดือนแรกของปี หกแปด นะคะ ยอดใช้จ่ายผ่านบัตร KTC โต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์มูลค่าเกือบ สองแสนสองหมื่น ล้านบาท
สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าดูข้อมูล แปด เดือนแรกที่เทียบกับอุตสาหกรรมได้ยิ่งชัดเลยค่ะ KTC โต สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์สวนทางกับภาพรวมอุตสาหกรรมที่หดตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โห สวนทางกันชัดเจนขนาดนี้เลย ทำไมเขาถึงทำได้ดีขนาดนั้นครับ ทั้งที่เศรษฐกิจก็ดูซึมๆ
จุดนี้สำคัญมากค่ะ มันบอกว่า KTC ไม่ใช่แค่รักษาฐานลูกค้าเก่านะคะ แต่ยังกระตุ้นการใช้จ่ายได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย อาจจะมาจากโปรโมชั่นที่ตรงใจ หรือเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงได้ถูกจุด
อืมอืมเป็นไปได้
ค่ะ ในขณะที่ภาพรวมอาจจะโดนผลกระทบจากกำลังซื้อที่ลดลงมากกว่า นี่ถือเป็นจุดแข็งเชิงกลยุทธ์เขาเลย และผลที่ตามมาก็คือ KTC เพิ่มส่วนแบ่งตลาดได้อีกค่ะ ทั้งลูกหนี้บัตรเครดิตเป็น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ยอดใช้จ่ายเป็น สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ลูกหนี้สินเชื่อบุคคลเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ในช่วง แปด เดือนแรก
ถือว่าผลงานน่าประทับใจมากครับในแง่การแข่งขัน ทีนี้หันมาดูเรื่องคุณภาพสินทรัพย์บ้าง เอ็น พี แอล เป็นยังไงครับ คุมอยู่ไหม
คุณภาพพอร์ตยังแข็งแกร่งมากค่ะ เอ็น พี แอล รวมทั้งกลุ่มณสิ้น คิว สาม ลดลงเหลือแค่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์
เทียบกับ หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ปีก่อน แล้วก็ต่ำกว่าเป้าทั้งปีที่เขาตั้งไว้ไม่เกิน สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ถือว่าทำได้ดีกว่าเป้า
ยอดเยี่ยมครับ แล้วเรื่องการตั้งสำรองล่ะครับ เห็นว่าตั้งไว้สูงมาก
ใช่ค่ะ จุดนี้ยิ่งน่าสนใจ เอ็น พี แอล coverage ratio หรืออัตราส่วนค่าเผื่อต่อหนี้เสีย พุ่งไปถึง สี่ร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โห สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์
จากเดิมที่ก็สูงอยู่แล้วนะคะ ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ปีก่อน
เสี่ร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่มันแปลว่าอะไรครับ การตั้งสำรองสูงขนาดนี้ ดีหรือไม่ดียังไง มีผลกับกำไรไหมครับ
อืม ถ้ามองภาพรวมนะคะ การตั้งสำรองสูงขนาดนี้ มันเหมือนเราสร้างกันชนหรือ buffer ไว้หนามากๆค่ะ สะท้อนความระมัดระวังขั้นสุดหรือ conservative มาก
อ๋อ คือเตรียมพร้อมรับมือความไม่แน่นอน
ๆ ใช่ค่ะ รองรับความเสี่ยงเศรษฐกิจที่อาจจะแย่ลงได้ในอนาคต แม้การตั้งสำรองสูงมันจะกระทบกำไรในปัจจุบันอยู่บ้าง แต่ก็สร้างความมั่นใจในระยะยาว และอีกตัวชี้วัดคือ credit cost หรือต้นทุนความเสี่ยงด้านเครดิตก็ลดลงด้วยนะคะ คิวสาม เหลือ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์จาก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีก่อน แสดงว่าคุณภาพหนี้โดยรวมดีขึ้นจริง
พอจะแยก NPL ตามประเภทสินเชื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับ
ๆ ได้ค่ะณสิ้น คิวสาม นะคะ NPL บัตรเครดิตอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ต่ำมาก สินเชื่อบุคคล สองจุดสี่ศูนย์ ก็ยังคุมได้ดี ส่วนสินเชื่อเช่าซื้อ NPL อยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เช่าซื้อนี่สูงเหมือนกันนะ
ตัวเลขดูสูงค่ะ แต่ต้องไม่ลืมว่าพอร์ตนี้เขากำลังทยอยปิดตัวลง แล้วขนาดพอร์ตก็เล็กมากเมื่อเทียบกับพอร์ตหลัก ผลกระทบโดยรวมเลยจำกัดค่ะ
ชัดเจนครับ สรุปว่าการบริหารความเสี่ยงคุณภาพสินทรัพย์นี่เป็นจุดแข็งมาก ๆ ของ KTC เลย ทีนี้มาดูเรื่องฐานะการเงินกันบ้าง โครงสร้างเงินทุนเป็นไงครับ เห็นว่าเขารักษาวินัยดีมาก
ใช่เลยค่ะ D E ratio หรือหนี้สินต่อทุนณสิ้น คิวสาม ลดลงเหลือแค่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง เท่าเองค่ะ
หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ต่ำมากนะครับสำหรับธุรกิจการเงิน
ต่ำมากค่ะ เทียบกับไตรมาสก่อน หนึ่งจุดหกสี่ เท่า หรือปีก่อน หนึ่งจุดเจ็ดแปด เท่า แล้วก็ต่ำกว่าเพดานที่กำหนดในสัญญาเงินกู้ที่ สิบ เท่าอยู่เยอะมาก
สะท้อนความแข็งแกร่งจริง ๆ แล้วโครงสร้างเงินกู้ล่ะครับ
ๆ เงินกู้รวมประมาณ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย ล้าน ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเงินกู้ระยะยาวค่ะ แล้วก็เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินกู้ทั้งหมด มาจากการออกหุ้นกู้ สะท้อนความเชื่อมั่นนักลงทุนได้ดี ส่วนสภาพคล่องนะคะณสิ้น คิวสาม เขายังมีวงเงินสินเชื่อที่ยังไม่ได้เบิกใช้อีกเกือบ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท
มีวงเงินเหลืออีกเยอะ
ค่ะ ในขณะที่หนี้ที่จะครบกำหนดใน คิวสี่ มีแค่ สี่พัน ล้านบาทเอง
โอ้โห สบายสบายๆเลย สรุปแล้วตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราครับ
มันบอกว่า KTC มีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงมากค่ะ สภาพคล่องเหลือเฟือ ความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ระยะสั้นต่ำมาก เรียกว่าฐานะการเงินแข็งแกร่งมั่นคงสุด
สุดยอดครับ แล้วด้านต้นทุนทางการเงินกับ NIM หรือส่วนต่างดอกเบี้ยเป็นไงบ้างครับ ในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้
ๆ ต้นทุนทางการเงินหรือ cost of funds เฉลี่ย เก้า เดือนอยู่ที่ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ สูงขึ้นนิดหน่อยจาก สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ปีก่อน ส่วนหนึ่งก็เป็นผลทางเทคนิคจากฐานเงินกู้ที่ลดลงด้วย
เอ๊ะ ตรงนี้ผมสงสัยนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าค่าใช้จ่ายทางการเงินหรือ finance cost ที่เป็นตัวเงินมันลดลง แต่ทำไมอัตราต้นทุนหรือเปอร์เซ็นต์ cost of fund ถึงสูงขึ้นล่ะครับ
คำถามดีค่ะ ต้องแยกกันดูนิดนึง แม้ว่าอัตราต้นทุนทางการเงิน เปอร์เซ็นต์ cost of funds จะขยับขึ้นนิดหน่อยตามตลาดและปัจจัยเทคนิค แต่ KTC อาจจะบริหารจัดการหนี้สินโดยรวมได้ดี ทำให้จำนวนเงินดอกเบี้ยจ่ายจริง ๆ ที่บันทึกในงบกำไรขาดทุนมันลดลงค่ะ จาก พันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านปีก่อน เหลือ พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปีนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยสูงขึ้น แต่จ่ายดอกเบี้ยเป็นตัวเงินลดลงนั่นเอง แล้วฝั่งรายได้ดอกเบี้ย หรือ loan yield ล่ะครับ
Loan yield เก้า เดือนก็ขยับขึ้นนิดหน่อยค่ะ เป็น สิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก สิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ปีก่อน
โอเค
พอยิวโตนิดหน่อย แต่ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินลดลง ก็เลยทำให้ net interest margin หรือ NIM ขยายตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เป็น สิบสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์จาก สิบสามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ปีก่อน
การที่ NIM ขยายตัวได้ในภาวะแบบนี้ถือว่าเก่งมากนะครับ แสดงว่าการบริหารจัดการทั้งส่วนผสมสินเชื่อ การคุมต้นทุนการเงินทำได้ดีจริง
ใช่ค่ะ เป็นผลจากการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ ค่ะ
ๆ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้างครับ เห็นว่า KTC กำลังจะมีธุรกิจใหม่ด้วย
ค่ะ KTC ได้รับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย และประกันชีวิตจากคปภเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเดือนสิงหาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมา
น่าสนใจครับ แล้วแผนงานเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะ สร้างความร่วมมือกับบริษัทประกันต่างๆ แต่กลยุทธ์ที่เขาเน้นคือ จะเอาเทคโนโลยีมาใช้เยอะๆ เพื่อเสนอผลิตภัณฑ์ประกันที่หลากหลาย ตรงกับความต้องการของฐานลูกค้าสมาชิก บัตร และสินเชื่อบุคคลของ KTC เอง ผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆ ค่ะ
ก็คือใช้ฐานลูกค้าเดิมมาต่อยอดสร้างรายได้ค่าธรรมเนียมจากประกัน โดยเน้นเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อน
ใช่เลยค่ะ เป็นการหา S-curve ใหม่ แต่เขาก็บอกว่าจะเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปและรอบคอบ ควบคู่ไปกับการขยายพอร์ตสินเชื่อหลักเดิม โดยยังยึดหลักบริหารความเสี่ยงอย่างระมัดระวังเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าเทียบผลงาน เก้า เดือน กับเป้าทั้งปี หกสิบแปด ที่เคยให้ไว้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรถึงเป้าหรือท้าทายบ้าง
ตัวที่ทำได้ดีกว่าเป้าชัดๆ ก็คือ NPL ค่ะ ที่คุมได้ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ส่วนกำไรสุทธิ เก้า เดือนทำได้ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้าน เทียบกับเป้าทั้งปีที่อยากให้ได้มากกว่าปีก่อน เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน ก็ยังต้องลุ้น คิวสี่
ยังต้องลุ้นกำไร
ค่ะ แต่ตัวที่ดูท้าทายมาก ๆ คือการเติบโตของพอร์ตสินเชื่อรวม เก้า เดือนโตแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบเป้า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์กับยอดใช้จ่ายผ่านบัตร เก้า เดือนโต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เทียบเป้าทั้งปีที่ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดูเหมือนเป้าด้านการเติบโตทั้งสินเชื่อและยอดใช้จ่ายจะท้าทายมากจริง ๆ นะครับ ผลกระทบเศรษฐกิจคงแรงกว่าที่คาดไว้
KTC เองก็ยอมรับความท้าทายนี้ค่ะ ซึ่งกนง.เองก็เพิ่งปรับลดคาดการณ์ GDP ปี หกสิบแปด เหลือโต สองจุดสองเปอร์เซ็นต์และปี หกสิบเก้า อาจจะเหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ปัจจัยเหล่านี้กระทบตรงๆเลยค่ะทำให้เป้าเดิมดูท้าทายมาก
แต่เรื่องกำไรกับคุณภาพหนี้อย่างเยี่ยมอยู่
ใช่ค่ะ ตรงนั้นยังทำได้ดีเยี่ยมจริง ๆ
ในสถานการณ์แบบนี้เขามีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ เขาทำตามแนวทาง responsible lending ของธปทอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่น ปรับโครงสร้างหนี้ ลดดอกเบี้ย ขยายเวลาชำระ รวมถึงเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ต่างๆ ซึ่งเขาประเมินว่าไม่ได้กระทบผลดำเนินงานโดยรวมเท่าไหร่ แต่เป็นการช่วยลูกค้าในระยะยาว
แล้วเรื่องความยั่งยืนล่ะครับ KTC ให้ความสำคัญแค่ไหน
ก็มีการบูรณาการเข้ากับการดำเนินธุรกิจใน สาม มิติหลักค่ะ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม เน้นความโปร่งใส เป็นธรรม ใช้เทคโนโลยีเพิ่มโอกาสเข้าถึงบริการให้ความรู้ทางการเงิน พัฒนาคนแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครบถ้วนดีครับ สรุปแล้ว KTC โชว์ฟอร์ม คิว สาม ได้แข็งแกร่ง รักษาการทำกำไรได้ดี คุณภาพสินทรัพย์เด่นมาก NPL ต่ำกว่าเป้า สำรองสูงปรี๊ดฐานะการเงินก็มั่นคง ดี อี ต่ำ สภาพคล่องดี แถมมีแผนโตในธุรกิจนายหน้าประกันเป็น S-curve ใหม่
ใช่ค่ะ ภาพรวมคือทำได้ดี ส่วนทางอุตสาหกรรมในบางมิติ แต่ก็มีคำถามให้คิดต่อนะคะว่า ด้วยกลยุทธ์ที่ดูระมัดระวังมาก ๆ บวกกับธุรกิจประกันที่ต้องใช้เวลา จะพอรักษาระดับการเติบโตของกำไรต่อไปได้ไหม ในภาวะเศรษฐกิจที่ยังกดดัน และอาจจะชะลอตัวลงอีกในปีหน้า
เป็นคำถามที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ สำหรับใครที่อยากลงลึกรายละเอียด หรือฟังมุมมองจากผู้บริหารโดยตรง ติดตาม Opp Day ของ KTC ได้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสิบห้า นาที ผ่านช่องทางออนไลน์ของตลาดหลักทรัพย์ครับ